อาแดนวันนี้เป็นงานพิธีอะไรอยากให้อาแดนพูดนิดนึงค่ะ
พิธีบวงสรวงภาพยนตร์ครับ
ค่ะอาแดนคะสำหรับที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเริ่มจากอะไร
ครับ ได้ครับคือเมื่อประมาณ ปี16นะครับผมได้ประสบการณ์ที่ อยู่แถวเทือกเขาตะนาวศรี
ค่ะ
ติดกับพม่านะครับผมอยู่นั้นประมาณ2 ปีแล้วก็ได้ไปผจญภัยทุกอย่างนะครับแล้วก็เก็บตรงนั้นมาเพื่อ คิด แล้วมา ร้อยกรองมาเป็นภาพยนตร์เพื่อให้ เด็กรุ่นหลังได้รู้นะครับมันจะมีหลากหลายในบทภาพยนตร์นะครับ
อืม
ครับ
แรงบันดาลใจของเราก็คือจากที่เราไปอยู่กาญจนบุรี
ถูกต้องครับไอ้ไม่ราชบุรี
เรื่อง ราชบุรีใช่ไหมคะ
ครับครับแรงบันดาลใจแล้ว
ตรงนี้คือเป็นแรงบันดาล
คือได้เจออะไรหลากหลายครับว่าผมอยู่ในกลุ่มเขาเรียกอะไรชุมชนกลุ่มน้อย
อืม
ใช่ไหมชาติพันธุ์ มอญพม่าแล้วก็กะเหรี่ยง
อืม
ไปอยู่ตรงนั้นประมาณ2 ปีกว่าเราก็ได้ความรู้จากตรงนั้นมาแล้วก็
อืม
มาแปลงเป็นภาพยนตร์ให้ สู่ โลกภาพยนตร์ให้ท่านผู้มีเกียรติได้ดูกันนะครับ
อืมเรื่องราวจะเป็นแนวแนวไหนคะเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นดิบๆอ่ะเป็นแนวแบบอิงคาวบอยนี่แบบคาวบอยบ้านเราเนี่ยครับมีแนวคาวบอยคล้ายๆพวก อินไดโจรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ผจญภัยครับ
อืม
อาจจะไปเจอกับพวกอะไร เสื
อืม
อสมิงหรือแบบพวกอะไรประมาณนี้มีการต่อสู้ครับแต่ใช้ยานพาหนะคือม้าเป็นหลักเลยครับม้าเป็นหลัก
อืม อืม
นักแสดงต้องขี่ม้าเก่ง ครับ
แล้วสำหรับนักแสดงคะเราวางไว้ยังไงมีเชิญใครมาร่วมบ้างคะ
ตอนนี้ ที่เชิญมาร่วมมาเป็นเกียรตินะก็มีพี่ดามดัสกรและพี่ลิลือชานะครับเป็นผู้ใหญ่ที่รักเคารพอะไรมาวาง
อืม เป็นที่รู้จักของประเทศ
เป็นที่รู้จักของครับ
อืมอืม
ของแฟนภาพยนตร์นะครับมาเล่นพี่ดามก็น่าจะมาเล่นเป็นกำนันหารนะครับ
อืม
แห่งหมู่บ้านสักอย่างครับ
แค่สองท่านนี้ก็น่าสนุกแล้ว <laughs> จะเริ่มดำเนินการต่อไปยังไงคะ
<laughs> ครับครับ
สำหรับภาพยนตร์เราจะเริ่ม
เริ่ม
ถ่าย
หลังตอนนี้ผมถ่ายทำ teaser เลยครับ
อืม
teaser เลยครับ
อืม
พอหลังจาก teaser หลังจากบวงสรวงวันนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำจริงๆนะครับ
อืม
สถานที่ก็น่าจะอยู่ผมไปสร้างไว้ตรง คล้ายๆว่าเป็นเมืองคาวบอย
อืมที่ไหนคะอา
เขาเรียกว่าบ้านผาปก
บ้านผาปกตามชื่อเลย
ครับ ตามชื่อเลยครับ
อืม
ครับ
เรื่องราวบ้านผาปก
ติดกับเทือกเขาตะนาวศรีติดพม่า
อ๋อเราจะยกกองไปถ่ายที่นั่นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ที่นั่นเลยครับที่นั่นเลยครับเร็วๆนี้ครับ
พูดถึงการให้การสนับสนุนของดรทัศชนนิดนึงเข้ามาร่วมให้การสนับสนุนรู้จักกันยังไงอะไรคะ
ก็เขารู้จักกันหลายปีแล้วก็เปรียบเสมือน เป็นลูกก็ได้เนี่ยแบบผมเคยสนับสนุนให้เขาเป็นพระเอกสมัยก่อนนะครับเคยครับหลายปีที่แล้ว
เห็นบอกว่าการผลักดันส่งเสริมภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
จะเชื่อมโยงไปในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้เขาเป็นด็อกเตอร์แล้วเข้าไปอยู่ตรงนั้นหมายความว่าสามารถดึงภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ครับ
ช่วยพูดตรงนี้นิดนึง อืม
ครับ
อยากจะให้ฝากอะไรกับแฟนภาพยนตร์นิดนึงค่ะ
ก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ พยัคฆ์แห่งขุนผาคือผาปกนะครับ ประมาณนี้ชื่อประมาณนี้ครับ พยัคฆ์ แห่งขุนผาผาปก ครับเป็นแนวแบบ แนวแอคชั่นแบบดิบๆเลยแบบมันๆหนักไปทางควบม้าแบบม้าแบบบูแบบม้านะ
ฝากให้รอชมกันเยอะ
ครับรอชมกันครับไม่นานไม่นานครับแต่ว่า จะทำทุกอย่างให้มัน คือว่า จากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาทั้งชีวิตเลยอยู่ในวงการนี้มาประมาณ30 ปีครับอยากจะทำตรงนี้ฝากเอาไว้ในโลกภาพยนตร์ครั้งหนึ่งว่า แดนดัสกรเคยอยู่ตรงนี้เคยได้รับรางวัลมา 2-3 รางวัล ครับก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนี้ เพื่อให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับทุ่มเทตั้งจิตใจและกำลังกายทุกอย่างครับครับ
ๆโอเค
แล้วเล่นเองด้วยนะแต่เรื่องนี้คือบั้นปลายชีวิตและสุดๆเลย
อ๋อ
<laughs> รอชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ก็ คอยติดตามภาพยนตร์เรื่องพยัคฆ์แห่งขุนผาผาปกเร็วๆนี้นะครับ ครับ ผาปกครับ